ยายไปเอาไม้มาไว้แหน่ล่ะ ตกเป็นอาทิตย์พู้นบ่ ฟืนเจ้า ฝนมันตก พายุเข้า ห่ามันยาก ดังไฟเจ้า
ตกก็ตกเด้อ มื้ออื่นจะไปตกวันจันทร์ บ่ได้เบิ่งน้ำเบิ่งท่าอีก ลักเปลี่ยน น้ำบ่ดูบ่ตกดิ
น้ำบ่ไหลก็แห้ง บ่มีปัญหาหรอก คือน้ำมันตกมาแห้งน้ำตกอีก มัน
บอกว่าถึง
ลงมาเอาตัวมันจะมาแห้งน้ำธรรมดา มาเอาเลย มันบ่มีปัญหา
ตกตอนอยู่ข้างในตกตอนบ่อยู่
นั่นแหละ
มันต้องหา
เอา
ยายจะตัดผมมา ข้อยตัดปลายดากให้
บ่ ตัดจั่งใดขาสี
เอานะ น้ำไปอาบน้ำไป เสียมเลยไป แล้วก็เสียมเลยไปอาบน้ำไป
เสียมน้อยใส่เลย เสียมใหญ่ถือไปซื่อ
เดี๋ยว มันน้ำเพราะว่า เอานะ เราก็บ่เอาไป
ไปแล้วพุ้นนา ไปใส่ผู้พี่น้อง แม่ อสม. ในหมู่บ้าน ผู้สาวขาเลาะจ้ะ หลายบ่ตาดอน เออต้นโน้ตเต็มอยู่ มันตายเป็นบ่ บ่ ตะลอนเก็บนู ข้าวงามอยู่ กำลังเขียวเลย มืดมาอีกแล้ว เฮ้ยสวยมากเลยค่ะทุกคนดู ฟ้ามืดมา เบื้องผุ่นเข้าไปหามา หน่อไม้แล้วก็เห็ดขม โอเค แทนแทนแทน แงกย่างย้อนไปได้เพราะว่าเจ็บเอวจ้า ไว้ตัวกันแท้เด้อ เชิดชะเชิดชะ เชิดชะ <laughs> ดูตามป้าป้าไป เลยเร็วเร็วสวยมากเลย บรรยากาศงามค่ะพี่น้องเบื้องพุ่นนะ เขากำลังงาม แล้วเราเอาข่าไปต้มปลา เก๋ากัน ตึ๊ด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  เอาเลยไม่เป็นหยังไม่ซีเรียสว่าแต่ที่หัว แก่ๆ เอานอคาก่อนทุกคนไปใส่ต้มปลาต้มปู
บ่มีหนอ บ่มีหัว
ใส่ ไม่ เอาใหญ่ๆ เออนั่นแหละ เออสมัครกับพอแล้ว พอแล้วป้าแค่นั้นแหละ เราไปต้มยำปลาเก๋ากัน
ตัดออกกันไป ว่างว่าง ไปนั่นละ
โย่ ตาดอนบอกว่ารำคาญแล้วนะ รีบไป ไปกันจ้า
ไปบ้านเลยครับ
ไปเดินแล้วเริ่มรำคาญแล้ว
โดนข่มอยู่ใช่ไหม แล้วโดนบ่อยอยู่หรือเปล่า บางทีคนที่มันชอบพูดจาข่มคนอื่นอ่ะ ไอ้พวกนี้มันไม่รู้หรอกนะว่าตัวเองกำลังทำร้ายใครอยู่บ้าง คำพูดของตัวเองกำลังทำให้อีกฝ่ายเจ็บปวดอยู่หรือเปล่า ไอ้พวกนี้มันเป็นนิสัยสันดาน มันเป็นพวกที่แบบคิดว่าตัวเองเหนือกว่าเจ๋งกว่า แล้วทีนี้ถ้าเรากำลังโดนอะไรแบบนี้อยู่ เราโดนสังคม toxic เราโดน toxic people อยู่เนี่ยต้องทำยังไงวะ ง่ายๆ คือต้องเอาตัวเองออกจากไอ้คนพวกนี้เพราะเราจะไปบอกว่าให้ไอ้คนที่มันชอบพูดจายกตนข่มท่านหรือข่มเราอยู่ ให้เลิกข่มแม่งทำไม่ได้ เหมือนเราอยู่ดีเดินไปบอกโจรว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเลิกขโมยของเหอะมันไม่ดีนะ โจรมันก็ไม่ทำอ่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่จำเป็นต้องทำก็คือป้องกันหัวใจเราเองก่อน ถ้าเจอไอ้พวกชอบข่มมากๆ 1. เดินออกห่างให้ไวหรือถ้ายังต้องทำงานร่วมกัน เราอยู่ใน safe zone ของเราดีกว่า คุยกันแค่เรื่องงานพอเรื่องอื่นไม่ต้องไปคุย แล้วถ้ามีโอกาสแนะนำเลยนะ พัฒนาตัวเองซะถ้าเราสามารถพัฒนาตัวเองให้เหนือกว่าแม่งได้เนี่ยสุดท้ายอ่ะมันจะเป็นความรู้สึกในใจของเราที่อยู่สูงกว่า แล้วความรู้สึกชนะมันจะอยู่ในใจเราเว้ยแล้วค่อยมองเหยียดมันออกไปทีหลังโอเคป่ะ